เขาคนนี้คือหนึ่งในตัวละครที่มีความโดดเด่นมากๆในโรงเรียนมัธยมลำดับที่หนึ่งเขาคนนี้มาพร้อมกับเวทมนต์โบราณที่มีความหลากหลายและทรงพลังด้วยเวทมนต์โบราณของเขาที่มีความทรงพลังแล้วก็มีความซับซ้อนตัวละครตัวนี้ก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ใช้เวทโบราณที่มีความทรงพลังที่สุดในเรื่อง ตัวละครตัวนี้ก็คือ โยชิดะ มิกิฮิโกะ
จะแพ้ไม่ได้ ถ้าทัศยะล้มคริมสันปรินซ์ได้แล้วก็ อย่างน้อยผม ก็จะล้มคาร์ดิเนลจอร์จลงให้ดู เอาไปกิน
ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับซีรีส์ของ Mahouka พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทอีกแล้วนะครับตัวละครในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็คือตัวของโยชิดะ มิกิฮิโกะนั่นเองครับหรือว่ามิกินั่นแหละถ้าเราจะเรียกสั้นๆเนาะก็เรียกตามแบบฉบับของเอริกาแล้วก็จะเรียกว่ามิกิแค่นั้นเอง ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนพระเอกเลยเป็นตัวละครที่โผล่มาบ่อยมากแล้วก็เป็นตัวละครที่มีการใช้เวทมนต์เนี่ยที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับเนื่องจากที่เขาเนี่ยใช้เวทมนต์โบราณเนาะแต่เรามาดูข้อมูลของตัวละครตัวนี้กันเลยครับผมว่าน่าสนใจแค่ไหนพื้นหลังของตัวละครโยชิดะ มิกิฮิโกะนะครับมิกิเนี่ยเป็นผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลโยชิดะโดยตระกูลโยชิดะเนี่ยเป็นตระกูลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิบตระกูลหลักหรือว่าร้อยตระกูล แต่ตระกูลโยชิดะนั้นมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเกี่ยวกับวิธีดั้งเดิมเกี่ยวกับความรู้โบราณและตระกูลโยชิดะเนี่ยก็มีความรู้สูงสุดเลยในเรื่องของเวทมนต์โบราณด้วย หัวหน้าตระกูลโยชิดะคนปัจจุบันเนี่ยก็คือโยชิดะซาชิฮิโกะตัวของมิกิฮิโกะนั้นเป็นลูกชายคนที่สองจากจำนวนทั้งหมดสี่คนในการที่มิกิฮิโกะจะกลายเป็นหัวหน้าตระกูลได้นั้นเขาต้องแสดงความสามารถแสดงศักยภาพแล้วก็ต้องกลายเป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดในครอบครัวเขาถึงจะสามารถกลายเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไปได้โดยไม่คำนึงถึงเชื้อสายเลย ตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยมีพี่ชายด้วยนะครับก็คือโยชิดะโมโตฮิโกะซึ่งแก่กว่าเขาเจ็ดปีและตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยก็มีลูกพี่ลูกน้องด้วยนะครับแล้วก็มีน้องชายด้วยอีกเก้าคนในไม่กี่ปีก่อนซีรีส์ Mahouka จะเริ่มนะครับ มิกิฮิโกะเนี่ยจัดได้ว่าเป็นอัจฉริยะนะครับผมที่มีความเก่งกาจมากๆเลยในตระกูลของโยชิดะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากอุบัติเหตุเนี่ยมันจึงทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้พลังดั้งเดิมได้ ไม่สามารถใช้พลังเหมือนเดิมได้ แล้วก็นะครับผมอยู่ในช่วงเวลาถดถอยเป็นเวลานานเลยโดยความสามารถที่ถดถอยที่สุดของมิกิฮิโกะนะครับผมก็คือในเรื่องของความเร็วในการใช้เวทมนต์เนื่องจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะครับทำให้ความเร็วในการใช้เวทมนต์ของมิกิฮิโกะเนี่ยต้องว่าตกต่ำลงมากๆเลย ตัวของมิกิเราเนี่ยหมดหวังนะครับที่หาทางออกก็จึงเริ่มมองหา ซี เอ ดี นะครับเพื่อพยายามชดเชยข้อบกพร่องดังกล่าวมันก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ซี เอ ดี เนี่ยช่วยเพิ่มความเร็วในการใช้เวทมนต์แต่ถึงแม้มิกิเนี่ยจะเอา ซี เอ ดี มาใช้แต่ว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมในการที่จะ ชดเชยในเรื่องของความเร็วในการใช้เวทมนต์ได้จากคนนะครับที่เคยเป็นอัจฉริยะที่สุดในตระกูลแต่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยมันจึงทำให้เขาเนี่ยตกต่ำถึงที่สุดเลยจะถือได้ว่าไม่เป็นที่คาดหวังของตระกูลเลยก็ว่าได้ มันถึงขนาดทำให้มิกิฮิโกะเนี่ยเกิดปัญหาทางจิตเลยทีเดียวครับต้องว่าเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะอุบัติเหตุเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันสามารถพลิกชีวิตจอมเวทของคนคนหนึ่งไปได้เลยนะครับความเร็วก็ลดลงพลังก็ลดลงไม่สามารถใช้พลังเหมือนเดิมได้โอ้โห โคตรทำลายอนาคตอะ นี่จะเป็นพื้นหลังของตัวละครโยชิดะมิกิฮิโกะครับบทบาทต่อไปของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตั้งแต่ซีรีส์เริ่มเลยทีเดียวครับ ในระหว่างการสอบกลางภาคในปี สองพันเก้าสิบห้า นะครับมิกิฮิโกะเนี่ยได้อันดับสามในการสอบทฤษฎีเวทมนต์ในการสอบรองลงมาจากตัวของทัตสึยะแล้วก็มิยุกิ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมที่มีนักเรียนจากหลักสูตรที่สองเนี่ยถึงสองคนนะครับผมที่อยู่ในอันดับต้นๆในการสอบด้วยนั่นเองครับมันจึงถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะครับผมซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย และต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยจะได้รู้จักกับทัตสึยะแล้วก็เลโอ มันจะเป็นหลังจากการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ใช่ฟุตบอลก็ได้ หลังจากการแข่งขันครั้งนี้นะครับตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยก็ได้มีการทำความรู้จักกับทัตสึยะแล้วก็ทำความรู้จักกับเลโอด้วยและต่างฝ่ายนะครับผมก็ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรียกชื่อตัวเองด้วยชื่อจริงตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยให้ทัตสึยะนะครับผมเรียกเขาว่ามิกิฮิโกะก็พอ และทางฝั่งของทัตสึยะเนี่ยก็อยากให้มิกิฮิโกะเรียกแค่ชื่อทัตสึยะก็พอเหมือนกัน บทบาทสำคัญต่อไปของมิกิฮิโกะนะครับผมก็คือก่อนเริ่มการแข่งขันของการแข่งขันเก้าโรงเรียน มิกิฮิโกะแล้วก็เอริกาเนี่ยก็อยู่ที่โรงแรมนะครับผมซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันมากมายเนี่ยที่พักอาศัยอยู่โดยทั้งมิกิฮิโกะแล้วก็เอริกาเนี่ยเข้ามาพักที่โรงแรมนี้นะครับผ่านทางเส้นสายของครอบครัว และเหตุการณ์นี้นะครับมันก็เป็นการเฉลยด้วยนะครับผมว่าทั้งมิกิฮิโกะแล้วก็เอริกาเนี่ย ทั้งคู่นะครับผมไม่อยากที่จะมาที่นี่แต่ว่ามันเปรียบเสมือนกับการโดนบังคับมา มันเป็นการบอกในๆเลยนะครับผมว่าตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยโดนที่จะโดนตระกูลเนี่ยบังคับมานะครับผมเพื่อที่จะแสดงตัวตนแสดงบทบาทนะครับผมในการแข่งขันเก้าโรงเรียนโดนตระกูลเนี่ยบังคับมาเพื่อที่จะมีส่วนร่วมนะครับผมในการแข่งขันเก้าโรงเรียนทั้งเรื่องของการมาชมเอ่ยการมาทำอะไรต่างๆนานานะครับผมในการแข่งขันเก้าโรงเรียนซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่อยากสักเท่าไหร่นะครับผมที่จะมาที่การแข่งขันเก้าโรงเรียนนี้แล้วเราก็จะรู้กันดีนะครับผมว่าตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะครับผมในการแข่งขันเก้าโรงเรียนด้วยก็คือส่วนการแข่งขันของโมโนริตโค้ด ตัวทัตสึยะเนี่ยมีการชักชวนนะครับตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยแล้วก็ตัวของเลโอเนี่ยมาร่วมการแข่งขันด้วยตัวทัตสึยะเนี่ยก็มีการพูดคุยกับมิกิฮิโกะนะครับผมเกี่ยวกับเวทมนต์โบราณที่เขาใช้มีการชี้แนะนะครับผมถึงจุดเด่นแล้วก็ข้อบกพร่องต่างๆนานาเลยตัวทัตสึยะเนี่ยก็บอกว่าความเร็วในการใช้งานเวทมนต์ในปัจจุบันของมิกิฮิโกะเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่มันเป็นในเรื่องของความซับซ้อนแล้วก็เป็นในเรื่องของเวทมนต์ที่มิกิใช้ตัวทัตสึยะเนี่ยบอกว่าเวทมนต์โบราณที่มิกิโกะใช้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเวทมนต์ในปัจจุบันก็จริงแต่ว่าเวทมนต์โบราณเนี่ยมันเป็นเวทมนต์ที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีความเร็วในการใช้งานเนี่ยที่ค่อนข้างช้า ตัวทัตสึยะเนี่ยบ่งบอกถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเวทมนต์โบราณนะครับผมให้กับมิกิฮิโกะรู้หลังจากนั้นนะครับผมตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์ของตัวเองนะครับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ใช้เวทมนต์โบราณเนี่ยในการลอบโจมตีเอ่ยใช้ในการแบบว่าในสถานการณ์แปลกๆบ้างในสถานการณ์พิเศษบ้างแล้วก็มีการใช้ ซี เอ ดี ในปัจจุบันนะครับผมควบคู่กับเวทมนต์โบราณด้วย แล้วก็หลังจากการแข่งขันเก้าโรงเรียนนะครับผมสิ้นสุดไปแล้ว ตัวของมิกิฮิโกะนะครับผมค่อยๆฟื้นตัวนะครับผมได้เกือบทั้งหมดเลย พลังทั้งหมดดั้งเดิมนะครับผมที่มิกิฮิโกะมีเนี่ยสามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ทั้งเรื่องความเร็วการใช้งาน ในเรื่องของพลังต้นกำเนิด ทั้งเรื่องของเทคนิคเนี่ยตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยสามารถค่อยๆฟื้นฟูนะครับความสามารถเกือบทั้งหมดขึ้นมาได้นะครับผมหลังจากการแข่งขันเก้าโรงเรียน บทบาทต่อไปของมิกิฮิโกะเนี่ยมันจะเป็นบทบาทที่อยู่นอกเหนือจากของอนิเมะแล้วนะครับผมมันจะเป็นในเรื่องของการ spoil แล้วก็คือหลังจากสิ้นสุดอนิเมะซีซั่นที่สองนะครับตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยได้ย้ายเข้ามาสู่หลักสูตรที่หนึ่งนะครับผมในชั้นปีที่สองของเขาและในตอนที่เขาเนี่ยอยู่ในชั้นปีที่สองนะครับเขาเนี่ยได้รับเลือกนะครับให้กลายเป็นสมาชิกคณะกรรมการรักษาระเบียบวินัยแทนที่ทัศยะเนื่องจากทัศยะเนี่ยได้กลายเป็นสมาชิกของสภานักเรียนตัวของมิกิเนี่ยก็เลยได้รับเลือกนะครับให้มาทำหน้าที่นี้แทนทัศยะ แล้วก็ในเดือนตุลาคมภายในปีนั้นนะครับมิกิฮิโกะเนี่ยได้กลายเป็นหัวหน้าคณะกรรมการรักษาระเบียบวินัยต่อจากตัวของชิวดะคานอนครับแล้วก็เมื่อนะครับผมตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยอยู่ในชั้นปีที่สามครับตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเรียนนะครับที่มีอิทธิพลมากที่สุดเลยนะครับผมในโรงเรียนมัธยมปลายลำดับที่หนึ่งเลยนี่ก็จะเป็นบทบาททั้งหมดนะครับผมของตัวละครโยชิดะมิกิฮิโกะครับต้องว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมมีพื้นหลังแล้วก็บทบาทที่น่าสนใจมากๆจากพื้นหลังนะครับผมที่ควรจะดีอยู่แล้วนะครับจากเคยเป็นอัจฉริยะมาก่อนแต่ว่าพอประสบอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยความสามารถก็ลงความอะไรต่างๆนานาก็ลดลงถือว่าอยู่ในช่วงตกต่ำเลยแต่ว่าบทบาทหลังจากนั้นเนี่ยค่อนข้างที่ดีเลยนะครับได้มาเจอเพื่อนได้พัฒนาความสามารถได้มีการแข่งขันความสามารถเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาเอ่ยแล้วก็ในเรื่องหลังจากนั้นอีกเนี่ยในช่วงปีสองปีสามเนี่ยก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยมีอำนาจมาเรื่อยแล้วก็จนในที่สุดแล้วเนี่ยในชั้นปีที่สามเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโรงเรียนเลย ต้องว่านั่นแหละครับผมบทบาทของเขาเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวของโยชิดะมิกิฮิโกะครับ ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของตัวละครตัวนี้นะครับชื่อเต็มของเขาเนี่ยก็คือโยชิดะมิกิฮิโกะตัวของมิกิเนี่ยเกิดวันที่สิบกันยายนปีสองพันเจ็ดสิบเก้าโดยในอนิเมะเนี่ยเขาจะมีอายุอยู่ที่สิบห้าปีครับเขาเนี่ยเป็นตัวละครนะครับที่มีส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรน้ำหนักตัวเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบห้ากิโลกรัม สังกัดของตัวละครโยชิดะมิกิฮิโกะนะครับผมก็คือเขาเนี่ยสังกัดตระกูลโยชิดะครับ แล้วก็สังกัดนะครับผมคณะกรรมการรักษาระเบียบวินัยด้วย โดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือคุณอาซึชิทามารุครับซึ่งเป็นเสียงพากย์เวอร์ชันอนิเมะญี่ปุ่นนั่นเองครับ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุคลิกภาพของมิกิฮิโกะนะครับในตอนแรกเนี่ยมิกิฮิโกะนะครับถูกอธิบายว่าเป็นเด็กหนุ่มเนี่ยที่มีรูปร่างผอมเพรียวครับแล้วก็มีบุคลิกหน้าตาเนี่ยที่ค่อนข้างไปในทางของธรรมดาธรรมดาและในส่วนของหน้าตาเนี่ยก็ไปในลุคของธรรมดาธรรมดาครับในช่วงแรกนะครับก่อนที่มิกิฮิโกะเนี่ยจะมารู้จักกับทัตสึยะเนี่ยตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยทำตัวห่างเหินแบบสุดๆเลยนะครับเขาเนี่ยแทบจะไม่พูดคุยกับใครในชั้นเรียนเลยสักครั้งมันทำให้เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ต่อต้านสังคมครับผมหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในสังคม แต่ก็มีการเปิดเผยในภายหลังนะครับผมว่าตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยเขาเป็นคนขี้อายครับผมแล้วก็เป็นคนที่ประหม่าสุดๆเลยนะครับเวลาคุยกับคนอื่น ตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยเขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจังครับบางครั้งเนี่ยก็เป็นคนที่มีแนวโน้มว่าจะวิตกกังวลมากเกินไปด้วยความวิตกกังวลของเขาเนี่ยมันก็เกิดจากความเชื่อนะครับผมในอดีตอย่างเช่นความเชื่อที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยทำได้แต่ทำไมตอนนี้ทำไม่ได้แล้วก็ความเชื่อที่ว่าในอดีตเนี่ยเคยใช้เวทมนต์นี้ได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปมันก็เลยมีแนวโน้มว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะวิตกกังวลนะครับผมเกี่ยวกับความสามารถของตนเองเนื่องด้วยจากอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมันจึงทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขมขื่นนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตนเองไปเลยนะครับแต่ว่าตัวของมิกกี้เนี่ยไม่เคยนะครับผมที่จะสูญเสียความเอาจริงเอาจังไปเลยเขาเนี่ยเป็นคนที่เอาจริงเอาจังอยู่อย่างเสมอเลยนะครับไม่ว่าจะมีจุดด้อยไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเขาเนี่ยก็พยายามนะครับผมในการศึกษาเวทมนต์สมัยใหม่ให้มากขึ้นพยายามหาข้อชดเชยนะครับผมเพื่อที่จะมาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดไปอยู่เสมอเลยและเนื่องด้วยจากที่เขาเนี่ยเอาจริงเอาจังมากเกินไปทุ่มสุดตัวมากเกินไปบางครั้งตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยก็กดดันตัวเองมากเกินไปนะครับผมแล้วก็กดดันตัวเองอย่างหนักเลยความกดดันของเขาเนี่ยขนาดที่ว่านะครับผมก็คือคาดหวังแบบที่สุดเลยโดยที่ไม่เผื่อความสิ้นหวังไปเลยแต่หลังจากที่เขานะครับผมได้มีการรู้จักกับเพื่อนใหม่ได้ทำความรู้จักกับทัศยะเลโอได้มีความใกล้ชิดนะครับผมกับทั้งตัวของมิซึกิแล้วก็เพื่อนคนอื่นๆนะครับมันทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่เปิดหูเปิดตามากขึ้นเป็นคนที่มีแนวโน้มนะครับผมไปในทางที่ดีขึ้นและเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไว้วางใจผู้อื่นไปอย่างมากเลยอย่างเช่นที่เขาเนี่ยสามารถเปิดเผยความลับนะครับผมของเวทมนต์ตัวเองเนี่ยให้กับเพื่อนสนิทได้รู้เลยทีเดียว แล้วก็หลังจากที่มีการแข่งขันการโรงเรียนเอ่ยตัวของเขาเนี่ยได้มีการใช้เวทมนต์ในการต่อสู้มากขึ้นมันก็เลยนะครับผมฟื้นฟูความมั่นใจของเขานำความมั่นใจของเขากลับคืนมาแล้วก็นะครับผมฟื้นฟูพลังของเขากลับคืนมาด้วยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่ดีขึ้นมากเลยครับเขาเนี่ยยอมรับในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป แต่ถึงกระนั้นนะครับผมเขาก็ไม่สูญเสียความเอาจริงเอาจังเลยเขาเนี่ยก็ยังคงมุ่งมั่นนะครับในการพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นในหัวข้อของรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุคลิกภาพนะครับของตัวละครโยชิดะมิกิฮิโกะครับนี่นะครับผมคือบุคลิกภาพของหนุ่มนะครับผมหนุ่มขี้อายแต่ว่ามีความจริงจังมีความแบบเอาวะจะเอาก็เอาจะสู้ก็สู้ประมาณนั้นนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ไปทางของคนที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความสามารถของตัวละครโยชิดะมิกิฮิโกะกันครับตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับที่มีความสามารถทางเวทมนต์เนี่ยที่สูงมากเลยทั้งเวทมนต์สมัยใหม่แล้วก็เวทมนต์โบราณแต่ที่โดดเด่นที่สุดของมิกิฮิโกะนะครับผมก็คือในเรื่องของเวทมนต์โบราณซึ่งเขาเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์โบราณนะครับที่มีความทรงพลังแล้วก็มีความหลากหลายมากๆออกมาได้สามารถใช้ได้ทั้งเวทมนต์ไฟเวทมนต์น้ำเวทมนต์อื่นๆก็สามารถใช้งานได้แล้วก็เวทมนต์โบราณเนี่ยก็มีความซับซ้อนนะครับถือได้ว่ามีความได้เปรียบมากๆเลยนะครับในการใช้มนต์โบราณเนี่ยในการต่อสู้นะครับในหลายๆสถานการณ์เลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเวทมนต์ทั้งหมดความสามารถทั้งหมดของมิกิฮิโกะเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ ความสามารถที่หนึ่งครับก็คือ Divine Earth Magic เทพธรณีมายาโดย Divine Earth Magic เนี่ยมันเป็นเวทมนต์โบราณนะครับผมของตระกูลโยชิดะซึ่งถือได้ว่าเป็นเวทมนต์โบราณนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็เป็นเวทมนต์ที่มีความยิ่งใหญ่มากๆเลย ความสามารถที่สองครับก็คือ Magical Mist and Barrier โดยเวทมนต์นี้นะครับเป็นเวทมนต์เนี่ยที่สร้างสิ่งกีดขวางนะครับผมในพื้นที่รอบๆโดยเติมเต็มพื้นที่ด้วยหมอกนั่นเอง โดยตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับตัวของเขาเนี่ยสามารถควบคุมความแน่นหนาของหมอกได้อย่างอิสระเลย โดยใครก็ตามนะครับผมที่หลงเข้ามาในพื้นที่นี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็จะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของหมอกนะครับผมไม่สามารถออกมาสู่โลกภายนอกได้เลยทีเดียว โดยตัวของมิกิเนี่ยได้ใช้ความสามารถนี้นะครับในการแข่งขัน Monolith Code ครับในการแข่งขันเก้าโรงเรียน ความสามารถที่สามครับก็คือ Earth Shaker โดย Earth Shaker เนี่ยเป็นเวทมนต์ประเภทการสั่นครับโดยตัวของมิกิเนี่ยจะสร้างภาพลวงตาครับผมใส่เป้าหมายและเมื่อเป้าหมายโดนความสามารถนี้เข้าไปนะครับ เป้าหมายเนี่ยจะรู้สึกว่าโลกนะครับผมกำลังสั่นสะเทือนหรือว่าโลกกำลังมีแผ่นดินไหวประมาณนั้นเลยครับ ความสามารถที่สี่ Earth Splitter Earth Splitter เนี่ยเป็นเวทมนต์นะครับที่เกี่ยวกับเวทมนต์การสร้างภาพลวงตาเหมือนกับความสามารถที่แล้วเลยแต่ว่ามันมีความแตกต่างจากความสามารถที่แล้วก็คือในเรื่องของอานุภาพของมันครับ Earth Shaker เนี่ยเป็นในเรื่องของภาพลวงตานะครับที่แสดงในเรื่องของโลกสั่นสะเทือนใช่ไหมครับ แต่ว่า Earth Splitter เนี่ยมันรุนแรงกว่านั้นอีกมันเป็นภาพลวงตานะครับผมว่าโลกกำลังจะแตกครับมีทั้งพื้นที่ที่แยกออกจากกันเกิดปรากฏการณ์ต่างๆนานาเลยที่แสดงว่าโลกกำลังจะแตกนั่นแหละครับผม ความสามารถที่ห้าครับ Wild Hair Wild Hair เนี่ยเป็นเทคนิคภาพลวงตานะครับผมที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยรับรู้ว่ามีอะไรมาพันเกี่ยวตัวเองมีอะไรมาพันแข้งพันขานะครับโดย Wild Hair เนี่ยจะเป็นการทำนะครับผมให้กระแสของอากาศเนี่ยพัดผ่านพื้นที่หรือว่าพัดผ่านวัตถุในการสร้างภาพนะครับผมว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพันล้อมรอบเป้าหมายอยู่นั่นเองครับก็จะเป็นในเรื่องของเวทมนต์ภาพลวงตาเหมือนเหมือนกัน ความสามารถที่หกครับผมก็คือ Lava Pit เวทมนต์นี้นะครับเป็นเวทมนต์สร้างภาพลวงตาครับที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยโดนดึงนะครับผมลงสู่พื้นนั่นเอง ความสามารถที่เจ็ดครับก็คือวาตาโบชิวาตาโบชิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเวทมนต์โบราณครับซึ่งอิงมาจากการประยุกต์ใช้แนวคิดจากเวทมนต์โบราณก็คือการขี่ลมครับผมหรือว่าการควบคุมสายลมโดยมันเป็นเวทมนต์นะครับที่ทำให้แรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นโมฆะครับแล้วก็ยกเลิกความเฉื่อยนะครับในการเคลื่อนที่หรือว่าในการเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์ทำให้นะครับผมสามารถเคลื่อนที่หรือว่าสามารถลอยตัวสามารถเคลื่อนที่นะครับในอัตราที่สูงมากได้นะครับโดยที่ไม่มีความเฉื่อยหรือว่ามีแรงโน้มถ่วงเนี่ยมาขัดขวางครับ ความสามารถที่แปดครับก็คือ Thunder Spawn Thunder Spawn เนี่ยเป็นเวทมนต์นะครับในการสร้างสายฟ้าขนาดเล็กในพื้นที่ขนาดเล็กครับโดยมันเนี่ยจะเป็นความสามารถนะครับในการปลดปล่อยไฟฟ้าเนี่ยไปยังเป้าหมายครับโดยมันเนี่ยจะเป็นการปลดปล่อยไฟฟ้านะครับผมไปยังเป้าหมายในฐานะที่เป็นเวทมนต์เนี่ยประเภท Dispersion โดยหลักการทำงานของเวทมนต์นี้นะครับผมก็คือมันจะดึงอิเล็กตรอนเนี่ยภายในวัตถุครับผมหรือว่าภายในพื้นที่แล้วก็ส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยที่สร้างออกมาจากกระบวนการทำงานของเวทมนต์แล้วก็พอมารวมกับอิเล็กตรอนนะครับภายในพื้นที่เนี่ย มันก็จะเกิดการสร้างสายฟ้าขนาดเล็กออกมาครับ โดย Thunder Spawn เนี่ยมักจะถูกอธิบายนะครับผมว่าเป็นการเลียนแบบที่มีความด้อยกว่าเวทมนต์ที่แท้จริงอย่างเวทมนต์ Thunder Cloud หรือว่าเวทมนต์เมฆสายฟ้าเพราะเวทมนต์ Thunder Cloud เนี่ยมันเป็นการควบคุมเมฆได้อย่างแท้จริงเลยแล้วก็สามารถปล่อยประจุเวทมนต์แล้วก็แรงดันไฟฟ้าเนี่ยที่มีประสิทธิภาพออกมามากๆได้แต่เวทมนต์ Thunder Spawn เนี่ยเป็นแค่สิ่งที่ลอกเลียนแบบความสามารถนี้ครับแต่ว่าความสามารถนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นความสามารถในเรื่องของพลังไฟฟ้าเนี่ยที่มีความทรงพลังมากๆเลยครับ ทั้งกระแสไฟฟ้าประจุไฟฟ้าแล้วก็แรงดันไฟฟ้าเนี่ยที่ถูกปลดปล่อยออกมาจาก Thunder Spawn เนี่ยถือได้ว่าทรงพลังมากๆเลย ที่สามารถจัดการกับศัตรูเนี่ยได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียวครับ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่ เก้า ครับก็คือ Thunder Shine Thunder Shine เนี่ยเป็นเวทมนต์นะครับที่มีความแตกต่างจาก Thunder Spawn อยู่ครับ โดยตัวของมิกินะครับได้ใช้เวทมนต์นี้เนี่ยในการแข่งขัน Monolith Code ครับในรอบชิงชนะเลิศเลย ในการใช้ Thunder Shine นะครับผมผ่าเข้าใส่ตัวของคาร์ดินัลจอนะครับผมทำให้คาร์ดินัลจอเนี่ยหมดสภาพไปเลย ถ้าหากเราเปรียบเทียบ Thunder Shine กับ Thunder Spawn นะครับมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ตรงที่ว่า Thunder Shine เนี่ยเป็นเวทมนต์นะครับผมประเภทกระจาย ซึ่งถือได้ว่าเป็นเวทมนต์ที่มีความสมัยใหม่อยู่ แต่ว่าตัวของ Thunder Spawn เนี่ยเป็นเวทมนต์โบราณครับ แล้วก็ตัวของเวทมนต์ Thunder Spawn เนี่ยถือได้ว่าเป็นเวทมนต์ที่มีความทรงพลังกว่า ตรงที่ว่ามันสามารถส่งกระแสไฟฟ้านะครับในปริมาณที่สูงกว่าได้ แต่ว่าในทางฝั่งของ Thunder Shine เนี่ย Thunder Shine นะครับผมจะเป็นเวทมนต์ที่มีความเร็วมากกว่า ถึงแม้จะมีอานุภาพที่น้อยกว่าก็ตาม นี่นะครับผมคือความแตกต่างกันระหว่าง Thunder Shine กับ Thunder Spawn ครับ ความสามารถที่ สิบ ครับผมก็คือ Spirit Magic หรือว่าเวทมนต์วิญญาณ Spirit Magic นะครับเป็นเวทมนต์โบราณประเภทหนึ่งครับซึ่งจะใช้สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณเนี่ยในการสร้างปรากฏการณ์เอยหรือว่าสร้างเวทมนต์ออกมาครับ ความสามารถที่ สิบเอ็ด ครับผมก็คือ Summoning Magic หรือว่าเวทมนต์อัญเชิญ Summoning Magic เนี่ยเป็นหนึ่งในเทคนิคหลักเลยนะครับของตระกูลโยชิดะ ซึ่งก็จะเป็นการใช้เวทมนต์โบราณนะครับผมในส่วนของเวทมนต์วิญญาณ ในการใช้วิญญาณนะครับผมในการสร้างปรากฏการณ์ต่างๆ สร้างเวทมนต์ต่างๆ นานาออกมานะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเวทมนต์นะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลโยชิดะ ความสามารถที่ สิบสอง ครับผมก็คือ Sense Tuning Sense Tuning เนี่ยเป็นเทคนิคขั้นสูงเลยนะครับที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถหลอมรวมประสาทสัมผัสของตนเองเข้ากับจิตวิญญาณได้ ความสามารถนี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะขั้นสูงมากๆ แล้วก็เป็นความสามารถที่สำเร็จได้ยากมากๆ ก็เพราะว่าปกติแล้วนะครับผมจอมเวทโบราณเนี่ยที่เขาใช้พวกวิญญาณหรือว่าใช้แบบภูตต่างๆนานาเนี่ยเขาจะไม่สามารถสัมผัสถึงตัวตนเหล่านั้นได้ มันเป็นในเรื่องของแบบว่าความใกล้ชิด อย่างเช่นตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยเขาไม่สามารถรับรู้นะครับผมว่าเวทมนต์วิญญาณของเขาเนี่ยมีสีอะไรนะครับผมหรือว่ามีรูปร่างยังไง เขาเนี่ยใช้แค่แบบว่าเรื่องของความรู้แล้วก็เป็นเรื่องของความคุ้นชินนะครับผมเขาถึงแบบว่าสามารถใช้เกี่ยวกับเวทมนต์โบราณได้ แต่ Sense Tuning เนี่ยมันจะสำเร็จได้นะครับผมก็ต่อเมื่อจอมเวทเนี่ยสามารถมีความรู้สึกเนี่ยที่ใกล้ชิดกับวิญญาณได้ หรือว่าสามารถสัมผัสนะครับผมถึงวิญญาณที่ตนเองใช้ได้ ความสามารถนี้นะครับผมเมื่อจอมเวทเนี่ยหลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณหรือว่าวิญญาณได้แล้วตัวจอมเวทเนี่ยสามารถยกระดับประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับผมขึ้นไปในระดับที่สูงมากได้เลยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถสัมผัสได้ยินมองเห็นในพื้นที่ที่พวกเขาเนี่ยกำหนดได้ครับ โดยเราจะเห็นมิกิฮิโกะเนี่ยใช้ความสามารถนี้นะครับผมใน สอง ช่วง ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการแข่งขัน Monolith Code ครับที่ตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยได้มีการประสานจิตวิญญาณของตัวเองนะครับผมเข้ากับตัวของชิกิกามิในการที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองการมองเห็นนะครับผมผ่านจิตวิญญาณ ช่วงที่สองนะครับผมก็จะเป็นช่วงของพาราไซครับตัวของมิกิเนี่ยได้มีการสร้างโซนรูปหกเหลี่ยมขึ้นมาครับในการที่เขาเนี่ยจะใช้งานในเรื่องของการมองเห็น การได้ยินแล้วก็สัมผัสนะครับผมตัวตนของพาราไซ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่ สิบสาม ครับก็คือ Echo Maze Echo Maze เนี่ยเป็นเวทมนต์ที่ใช้โจมตีเป้าหมายครับผมด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงแล้วก็ความถี่ต่ำโดยมันจะเป็นเวทมนต์เนี่ยที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยเกิดความสับสนครับความถี่สูงเนี่ยจะใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของฝ่ายตรงข้ามในขณะที่ความถี่ต่ำนะครับจะสร้างความเสียหายเนี่ยให้กับหูชั้นในเพื่อทำลายการรับรู้ทิศทางนะครับผมของเป้าหมายเมื่อประสาทสัมผัสของฝ่ายตรงข้ามถูกรบกวนนะครับเป้าหมายจะไม่สามารถหาตัวตนได้เป้าหมายเนี่ยจะไม่สามารถตอบโต้ได้เลยทีเดียวความสามารถนี้นะครับมันจะถือได้ว่ามีประโยชน์เนี่ยถ้าหากใช้กับสถานการณ์ที่มันถูกต้องครับอย่างเช่นถ้าหากไปใช้ในเมืองเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าหากใช้ความสามารถนี้นะครับผมในสภาพแวดล้อมที่เป็นป่าเนี่ยเป้าหมายเนี่ยจะตกอยู่ในภวังค์นะครับผมที่ไม่สามารถหาทางออกได้ไม่รู้ทิศทางไม่รู้ว่าแบบคนใช้เนี่ยอยู่ที่ไหนเลยทีเดียวความสามารถนี้นะครับจะถือได้ว่าเป็นอาวุธล่องหนที่มีความยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ความสามารถที่ สิบสี่ ครับผมก็คือ Eight Head Serpent of the Sea หรือชื่อหนึ่งก็คืออุมิโยยามาตะอสรพิษแปดหัวแห่งท้องทะเลโดยตัวของมิกิเนี่ยจะเรียกสปิริตธาตุน้ำออกมาครับผมหรือว่าจิตวิญญาณแห่งธาตุน้ำซึ่งจะเรียกออกมาในรูปแบบของงูแปดหัวครับในตอนที่มิกิใช้ความสามารถนี้นะครับผมจะเป็นในช่วงของ The Movie โดยตัวของมิกิเนี่ยใช้ความสามารถงูแปดหัวนี้นะครับในการต่อต้านการโจมตีของ Dancing Blade ที่มาจากทางหน่วย Star ครับ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่ สิบห้า ครับก็คือ Earth Pit Earth Pit เนี่ยเป็นหนึ่งในเวทมนต์โบราณครับที่มิกิโกะเนี่ยใช้ในการต่อสู้ครับแบบ สิบต่อหนึ่ง กับตัวของจูมันจิคาสโตะโดยเป็นเวทมนต์เนี่ยที่ทำให้ศัตรูนะครับผมตกลงไปในอุโมงค์ดินในการขัดขวางนะครับผมในเรื่องของประสาทสัมผัสแล้วก็ขัดขวางการเคลื่อนไหวของผู้อื่นโดยตัวของมิกิเนี่ยจะใช้ความสามารถนี้นะครับในการซื้อเวลาแล้วก็การหลบหนีแต่ถ้าหากคู่ต่อสู้เนี่ยมีความด้อยกว่าผู้ใช้นะครับความสามารถนี้เนี่ยเพียงพอเลยนะครับผมที่จะจำกัดการเคลื่อนไหวแล้วก็สามารถจัดการกับคู่ต่อสู้เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์เลยแต่ว่าในตอนที่มิกิใช้ความสามารถนี้เนี่ยมิกิไปใช้กับตัวของจูมันจิเนาะความสามารถนี้เนี่ยก็เลยใช้ได้แค่ในเรื่องของการถ่วงเวลาแล้วก็ในเรื่องของการซื้อเวลาเท่านั้นเองครับ ความสามารถที่ สิบหก นะครับผมก็คือคากุระเอ็นคากุระเอ็นเนี่ยเป็นเวทมนต์ประเภทต่อต้านครับซึ่งเอาไว้ต่อต้านพวกแบบปีศาจเอยต่อต้านวิญญาณเอยนะครับโดยเป็นเวทมนต์เนี่ยที่ออกแบบมานะครับเพื่อต่อต้านกับสิ่งที่ไม่ใช่ข้อมูลสิ่งที่ไม่มีร่างกายเฉพาะครับก็อย่างเช่นพวกแบบพาราไซต์พวกแบบว่าวิญญาณต่างๆนานาเลยอะไรที่ไม่มีรูปร่างแบบตายตัวอะไรที่ไม่ใช่รูปร่างของข้อมูลเนี่ยเวทมนต์นี้เนี่ยสามารถใช้ต่อต้านได้โดยมันเนี่ยก็จะเป็นเวทมนต์เปลวเพลิงนะครับที่มีความทรงพลังแล้วก็มีพลังในการระเบิดที่สูงมากเลย เวทมนต์ต่อไปเนี่ยก็คือ Exorcism Crust ครับ Exorcism Crust เนี่ยเป็นเวทมนต์ประเภทต่อต้านเหมือนเหมือนกับความสามารถที่แล้วเลยครับและเป็นเวทมนต์เนี่ยที่ออกแบบมานะครับผมสำหรับสิ่งที่ไม่มีข้อมูลพวกแบบวิญญาณพวกแบบปีศาจพวกแบบพาราไซต์อะไรต่างๆนานาเลยโดยตัวของมิกิเนี่ยจะสร้างใบมีดครับผมที่ทำมาจากไซออนในการทำลายนะครับผมเส้นใยหรือว่าเส้นสายของพาราไซต์ในรูปแบบของเนื้อหาข้อมูลแม้ว่าเวทมนต์นี้นะครับผมจะมีความอ่อนมากๆหรือว่ามีความรุนแรงที่น้อยมากๆแต่ว่าในเรื่องของความเร็วของมันเนี่ยต้องว่ามีความเร็วที่สูงมากๆเลย ต่อไปก็จะเป็นเวทมนต์สุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือ Barrier Magic Barrier ของมิกิเนี่ยมันมีความแตกต่างจากของจูมันจิแล้วก็แตกต่างจากตัวของซากุระอยู่นะครับตรงที่ว่ามันเนี่ยไม่ได้เอามาไว้ต่อต้านวัตถุหรือว่าต่อต้านเวทมนต์ Barrier ของมิกิเนี่ยมันใช้สำหรับการต่อต้านหรือว่าปัดเป่าพวกคลื่นพลังจิตพวกจิตวิญญาณชั่วร้ายหรือว่าออร่าชั่วร้ายนะครับมันเอาไว้ต่อต้านแบบสิ่งที่มันไม่มีตัวตนเอาไว้ในการต่อต้านพวกมีพลังจิตหรือว่าต่อต้านจิตชั่วร้ายเนี่ยที่จะมาทำลายพันธมิตรของตนเอง นี่คือเป็นความสามารถทั้งหมดนะครับของโยชิดะ มิกิฮิโกะครับต้องมาโคตรแบบโคตรเยอะเลยทีเดียวทุกคนเนี่ยสามารถนับดูได้เลยนะครับผมว่าผมเนี่ยพูดมาเท่าไหร่แล้วโอ้โหตั้งแต่ความสามารถที่หนึ่งจะมาถึงความสามารถล่าสุดเลยทีเดียวตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นคนคนหนึ่งเลยนะครับผมที่มีเวทมนต์ที่หลากหลายมากๆเลยต้องว่า feel ในการพูดความสามารถเยอะๆเนี่ยตั้งแต่ตัวของทัตสึยะเนี่ยผมก็แทบจะไม่ได้สัมผัสอะไรอีกเลยนะครับจนมาถึงตัวของมิกิฮิโกะนี่แหละโอ้โหความสามารถเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเขาคนนี้ ต่อมาเนี่ยเรามาดูในเรื่องของอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่มิกิฮิโกะได้ใช้กันนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีอาวุธอะไรแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรที่ใช้บ้าง อุปกรณ์อันแรกเนี่ยก็คือ ซี เอ ดี ครับ ซี เอ ดี ของมิกิฮิโกะเนี่ยเป็นในรูปแบบของ terminal รูปมือถือครับซึ่ง ซี เอ ดี นี่เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเวทมนต์โบราณแล้วก็เวทมนต์สมัยใหม่ด้วยแล้วก็ ซี เอ ดี นี่เนี่ยยังช่วยนะครับผมในเรื่องของการไล่เวทมนต์อีกด้วยครับผมทำให้เวทมนต์ในการไล่ของมิกิฮิโกะเนี่ยมีความเร็วที่มากขึ้น อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ ซี เอ ดี เสริมครับโดยเป็น ซี เอ ดี เสริมนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยเตรียมขึ้นมาเองครับผมตามคำแนะนำของทัตสึยะ แล้วก็บวกกับแนวคิดของตัวเองด้วยโดย ซี เอ ดี นี้นะครับออกแบบมาเพื่อสำหรับการใช้เวทมนต์โบราณครับโดย ซี เอ ดี เสริมนี้นะครับจะเป็นเครื่องเนี่ยที่มีความคล้ายคลึงกับพัดครับผมที่ทำมาจากโลหะโดยมันก็จะเป็นแถบโลหะเนี่ยที่มีการแกะสลักเวทมนต์แล้วก็รูปแบบคาถาต่างๆเอาไว้โดยเห็น ซี เอ ดี นี้ของมิกิฮิโกะนะครับผมในอนิเมะซีซั่นที่สองในตอนนี้เขาเนี่ยใช้ในการต่อสู้กับพาราไซต์ครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมก็อย่างเช่นพวกตัวของชิกิกามิเอยพวกแบบกระดาษลงอาคมเอยพวกตัวของ talisman ต่างๆนานาเอยนะครับผมที่เกี่ยวกับเวทมนต์โบราณนี่ก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธต่างๆนี่ก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมของตัวโยชิดะมิกิฮิโกะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมของมิกิฮิโกะเนี่ยกับตัวละครอื่นๆกันนะครับผมว่าเขาเนี่ย มีความสัมพันธ์อะไรที่พิเศษพิเศษกับตัวละครอื่นๆหรือเปล่า ความสัมพันธ์กับตัวละครที่หนึ่งครับผมก็คือจิบะเอริกะเอริกาเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของมิกิฮิโกะครับ มิกิฮิโกะเนี่ยมักจะทนไม่ได้นะครับผมเมื่อเอริกาเนี่ยมาแกล้งตัวของมิกิเนี่ยรู้สึกรำคาญนะครับผมเมื่อเอริกามาแกล้งแล้วก็รู้สึกรำคาญเนี่ยที่ตัวของเอริกาเรียกเขาว่ามิกิด้วยทั้งสองคนนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีสิ่งที่ไม่ถูกกันแล้วก็สิ่งที่มันเหมือนกันแต่ว่าทั้งสองคนนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กแล้วก็เป็นเพื่อนในปัจจุบันเนี่ยที่มีจิตใจนะครับผมที่ไปในทิศทางเดียวกันเป็นเพื่อนที่มีความสนิทกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่มีความเห็นอกเห็นใจกันด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทไม่กี่คนเลยของมิกิฮิโกะเลย ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สองครับผมก็คือชิบะตะมิซึกิครับ ในตอนแรกเนี่ยมิกิฮิโกะแล้วก็มิซึกิเนี่ยต่างฝ่ายนะครับผมต่างไม่รู้จักกันเลยแล้วก็ไม่สนใจอีกฝ่ายเลย จนกระทั่งเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของมิซึกิเนี่ยมาแอบนะครับผมรู้ว่าตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยใช้เวทมนต์โบราณในเหตุการณ์นั้นเนี่ยตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยก็รู้ว่าตัวของมิซึกิเนี่ยมีความพิเศษตัวเขาเนี่ยก็เลยสนใจไปอย่างมากเลยนะครับผมในตัวของมิซึกิว่าตัวของมิซึกิเนี่ยสามารถมองเห็นวิญญาณของเขาด้วยหรอแล้วตัวของมิกิเนี่ยก็อธิบายว่าดวงตาของมิซึกิเนี่ยมีความพิเศษนะเป็นดวงตาที่แบบผู้ใช้เวทมนต์โบราณเนี่ยมีความต้องการนะอย่างนั้นอย่างนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญเลยเนี่ยที่ทำให้พวกใช้เวทมนต์โบราณเนี่ยสามารถพัฒนาตนเองได้แล้วก็สามารถเข้าใกล้โลกได้ แต่เราที่เป็นคนดูเนี่ยเราก็จะสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมตลอดทั้งซีรีส์เลย ทั้งเรื่องความรู้สึกของทั้งสองคนความรู้สึกที่มิกิเนี่ยมีให้กับมิซึกิเอยความรู้สึกที่มิซึกิมีให้กับมิกิเอยมันค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มันเป็นการบอกในในอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมว่าตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยมีความรู้สึกนะครับผมในเรื่องของความชอบความรู้สึกโรแมนติกเนี่ยต่อมิซึกิด้วย ซึ่งคนดูอย่างเราๆเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าถามว่าเจ้าตัวยอมรับในความรู้สึกนี้ไหมก็ต้องบอกว่าตัวของมิกิฮิโกะเนี่ยเขายอมรับนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษเนี่ยต่อตัวของมิซึกิด้วย นะครับผมขนาดเจ้าตัวยังยอมรับแล้วนะครับผม ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สามครับผมก็คือชิบะทัตสึยะ ตัวของมิกิแล้วก็ทัตสึยะเนี่ยทั้งสองเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับทั้งสองเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของเวทมนต์เหมือนเหมือนกันเลยมันจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้แล้วก็สามารถร่วมมือกันได้นะครับผมในหลายสถานการณ์เลยในขั้นต้นแล้วนะครับผมมิกิฮิโกะเนี่ยรู้สึกอิจฉาทัตสึยะเล็กน้อยครับผมสำหรับความสามารถในการต่อสู้แล้วก็ความกล้าหาญของทัตสึยะ ตัวทัตสึยะเนี่ยมักจะทำให้มิกิตกใจแล้วก็หวาดกลัวไปด้วยครับผมเนื่องจากที่ทัตสึยะเนี่ยมีความรู้ที่มากมายครับผมทั้งเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์สมัยใหม่เวทมนต์โบราณความรู้ที่ทัตสึยะเนี่ยมันมีกว้างขวางมากเกินไปจนทำให้บางครั้งเนี่ยมิกิเนี่ยก็ตกใจแล้วก็หวาดกลัวเหมือนกัน แล้วก็ในระหว่างการแข่งขันเก้าโรงเรียนนะครับตัวของมิกิเนี่ยก็ไว้วางใจทัตสึยะนะครับผมเขาให้ความไว้วางใจทัตสึยะทั้งหมดเลยนะครับผมเกี่ยวกับการแข่งขันทั้งเรื่องของเวทมนต์คาถาที่เขาจะใช้ทั้งเรื่องกับเวทมนต์โบราณนะครับตัวทัตสึยะเนี่ยจะปรับแต่งยังไงตัวทัตสึยะมีแนวทางใช้ยังไงเนี่ยตัวเขาเนี่ยไว้วางใจทัตสึยะทั้งหมดเลย แล้วในช่วงเหตุการณ์โยโกฮาม่านะครับผมหรือว่าในวันฮาโลวีนที่แผดเผาเนี่ย ตัวของมิกิเนี่ยก็ได้รับรู้นะครับผมว่าทัตสึยะเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษนะแล้วก็มีเวทมนต์ในระดับพระเจ้าอย่างความสามารถรีโกอยู่ด้วยหรือว่าความสามารถฟื้นฟูแต่ถึงกระนั้นนะครับท่าทีที่มิกิเนี่ยปฏิบัติต่อทัตสึยะเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมในตอนที่มิกิเนี่ยรู้ว่าทัตสึยะเนี่ยเป็นทายาทนะครับผมสายตรงของตระกูลยศบะเนี่ยท่าทางที่มิกิฮิโกะเนี่ยมีต่อทัตสึยะเนี่ยก็เริ่มห่างเหินมากขึ้นแต่ตัวของเอริกาเนี่ยก็ได้มีการตำหนิมิกิด้วยนะครับตรงที่ว่าแค่ทัตสึยะเนี่ยเป็นทายาทสายตรงเนี่ยนายก็ทำตัวห่างเหินกับเพื่อนแล้วเหรอตัวทัตสึยะเนี่ยเป็นเพื่อนของนายไม่ใช่เหรอทำให้ภายหลังนะครับผมตัวของมิกิเนี่ยก็พยายามนะครับในการทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยกลับมาเป็นเพื่อนรักกันกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกันเหมือนเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครสุดท้ายนะครับผมก็คือไซโจริออนฮาร์ดในตอนแรกเนี่ยมิกิฮิโกะนะครับสนใจเรโอเนี่ยในฐานะที่เรโอเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่คน ที่สามารถต่อปากต่อคำนะครับผมกับเอริกะได้ และต่อมาเรื่อยๆนะครับผมก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยดูจะมีความเข้ากันได้ดีเลย ทั้งตัวของมิกิแล้วก็เรโอเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้ดีมากๆเลย อย่างเช่นในเรื่องของการแข่งขันการโรงเรียนเรโอมิกิแล้วก็ทัตสึยะเนี่ยได้มีการ tag team กันนะครับในการแข่งขันโมโนเรตโค้ดซึ่งแสดงถึงความเข้าใจกันความร่วมมือกันอย่างดีมากๆเลยนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยทั้งตัวของมิกิแล้วก็ตัวของเรโอเนี่ยมีร่วมกันด้วย นี่ก็จะเป็นความสัมพันธ์นะครับผมของมิกิฮิโกะเนี่ยกับตัวละครอื่นๆนั่นเองครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของมิกิฮิโกะเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตเขาเนาะทั้งเรื่องของเพื่อนสนิท ทั้งเรื่องของคนที่เขารัก ทั้งเรื่องของเพื่อนที่แบบเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งเรื่องของคู่หูอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของทางนี้ซะส่วนใหญ่เลย ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมของตัวละครโยชิดะมิกิฮิโกะให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนเสริมก็คือนะครับคันจิสำหรับชื่อมิกิฮิโกะเนี่ยมีความหมายก็คือลำต้น อัตราส่วน แล้วก็โบราณวัตถุครับ มันก็จะมีความสอดคล้องนะครับผมกับทั้งเวทมนต์ของมิกิฮิโกะเอย มีความสอดคล้องนะครับผมกับตัวบุคลิกของเขาเอยนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับผมของตัวละครโยชิดะมิกิฮิโกะครับ ต้องว่าข้อมูลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ถึงแม้ผมพูดไปเนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะนะ แต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความสามารถ คนอะไรความสามารถเยอะชิบเป่งเลย คือขนาดผมพูดเองเนี่ยผมยังบอกว่าเยอะเลยนะครับผม ในฝั่งของคนที่ฟังเนี่ยก็คงคิดว่าความสามารถอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ก็ตัวละครตัวนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่มีความเก่งกาจมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจนะในเรื่องของเวทมนต์โบราณเอ่ยแล้วก็ในการใช้เวทมนต์ของเขาเอ่ยนะครับมีความน่าสนใจมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบตัวละครตัวนี้นะครับผมผมฝากไลค์ด้วยนะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรตัวละครตัวไหนประเด็นเรื่องอะไรนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ